สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ จตุพรพรหมพันธ์ได้ออกมาวิพากษ์การเปิดตัวเศรษฐาทวีสินนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่า เตือนอิง เจ๊งไม่ต่างกัน เศรษฐามีส่วนทำรัฐบาลยิ่งลักษณ์พังมาแล้ว เริ่มต้นอย่างนี้นะครับจตุพรพรหมพันธ์ได้พูดใน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน ตอนเปิดตัวจริงหรือแล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถามนะครับ จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า กรณีของเศรษฐาเปิดตัวก็ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบเข้มข้นแหละครับ ซึ่งก็ไม่เว้นกระทั่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจากพรรคพลังประชารัฐ อนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พลเอกประยุทธ์จากรวมไทยสร้างชาติ ก็ต้องตรวจสอบภาวะผู้นำที่จะนำพาความหวังของประชาชนเช่นเดียวกัน และความเป็นผู้นำต้องอดทนในการชี้แจงด้วยนะครับ ส่วนการที่พลเอกประยุทธ์วิจารณ์ในเรื่องความเก่งโดยตั้งคำถามว่าไปทำอะไรมา กลับไม่ตอบให้ตรงและชัดเจนเพื่อแสดงถึงวุฒิภาวะผู้นำแต่กลับไปยกย่องให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยมีวุฒิภาวะที่เหนือกว่าแล้วก็หลีกเลี่ยงข้อครหาอันเป็นสาระสำคัญที่ว่าเศรษฐกิจประเทศไทย ไม่ใช่ธุรกิจของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งนะครับ ในเมื่อเศรษฐาซึ่งคาดหมายว่าจะเป็นผู้นำประเทศ ก็ควรจะต้องตอบคำถามครหาเชิงกล่าวหาของพลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่มาแสดงมารยาททางสังคมต้องเชื่อฟังคนแก่กว่าซึ่งประชาชนเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรครับกับความคาดหวังในภาวะผู้นำของประเทศแบบนี้นะครับ นายเศรษฐาเนี่ยไม่ได้เป็นคนใหม่เลยนะครับสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรแม้ว่าจะไม่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ แต่ก็เป็นที่ปรึกษาที่ไม่เป็นทางการคนหนึ่งในจำนวนสามคนด้วยกันรวมถึงทักษิณชินวัตรและพลเอกประยุทธ์ด้วย จนนำไปสู่การล่มสลายของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่แหละครับ ที่สำคัญคือตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นคนของนายเศรษฐาซึ่งทั้งสองจุดนี้แหละครับ เป็นส่วนหนึ่งของความพินาศย่อยยับของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ เมื่อเป็นที่ปรึกษารัฐบาลยิ่งลักษณ์จนมีส่วนให้เกิดความล่มสลายแล้วเนี่ยนะครับ ความสำเร็จในฐานะที่ปรึกษา จึงยาก จะนำมากล่าวอ้างได้ แต่เมื่อได้เป็นที่ปรึกษาของหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยหรือเป็นที่ปรึกษาอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจึงส่อแนวโน้มว่าจะเจ๊งไม่แตกต่างกันกับเหมือนเป็นที่ปรึกษาของยิ่งลักษณ์นั่นแหละครับ ในช่วงที่ทำธุรกิจอยู่นี่นะครับ ผมสงสัย ว่าจะมีพฤติกรรมที่ขาดธรรมาภิบาลในหลายๆเรื่องหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ ต้องได้รับการพิสูจน์ข้อกล่าวหาก่อน และเมื่อมีการเปรียบเทียบธุรกิจของครอบครัวกับเศรษฐกิจของประเทศแล้วเนี่ย โดยหลักการนายเศรษฐาต้องตอบนะครับ แล้วก็ต้องโชว์วิสัยทัศน์ด้วย วิสัยทัศน์ของผู้นำที่โดดเด่นของที่ปรึกษาออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ชัด นายเศรษฐาจะมาอย่างไรเนี่ยผมไม่รู้หรอกครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยต้องได้รับการตรวจสอบจากกระบวนการภาคประชาชนทุกอย่างนะครับ แม้ว่าจะเข้ามาทางการเมืองเต็มตัวหรือไม่ก็ตาม แต่คนอยู่ในพรรคนั่งหัวดำหัวขาวเนี่ยไม่ถามนะครับว่าเป็นใคร คุณมาจากไหน เอาแต่ความสะอาด เอาแต่ความดีอย่างนั้นเหรอ ส่วนคนอื่นที่มีความเดือดร้อนสารพัดสารพัน เพราะนี่เป็นการเดิมพันนะครับ ไม่ใช่การเอาดีหรือไม่ดีก็ไม่เอา นี่บ้านเมือง และนี่ก็ประเทศไทยนะครับ เมื่อมีการตรวจสอบหมู่บ้านหรูบางกอกบุรีวัฒน์ซอยลาซานเนี่ย ก็ควรจะต้องตรวจนายเศรษฐา และก็หมู่บ้านทุกหมู่บ้านที่เข้าข่ายขายบ้านเป็นนอมินีให้กับชาวต่างชาติด้วยเช่นกันนะครับ รวมถึงการตรวจสอบในตลาดหลักทรัพย์ด้วย อย่างไรก็ตามเนี่ยคนที่มีหน้าที่ในบ้านเมืองแล้วไม่ตรวจสอบย่อมจะทำให้ประเทศเนี่ยเสียหาย และก็เลวไม่ต่างกันแล้วครับ หรือแค่พูดเพื่อใช้ในการหาเสียง หลังจากนั้นก็ดีกัน ใครเป็นรัฐบาลก็เอื้อต่อกันอีกเช่นเดิม เอาอย่างนั้นเลยครับ ถ้าเป็นคนการเมืองที่ต่อสู้มาแล้วเนี่ยจะต้องถามว่าเอาใครมาต้องพูดความจริงกัน ไม่ใช่มานั่งชื่นชมความสำเร็จในการขายหมู่บ้าน แต่นี่เป็นประเทศนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เข้าข้างพลเอกประยุทธ์นะครับ เพราะว่าทำให้ประเทศชิบหายอีกแบบหนึ่งเช่นกัน สิ่งที่ผมพูดวันนี้เนี่ย จะบอกว่าบ้านเมืองมันไม่ใช่ของทดลองของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ และก็ไม่ใช่ว่าเจ้าของพรรค จะพึงพอใจใครคนใดคนหนึ่ง แล้วประเทศนี้จะอยู่ยังไงครับ มีนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะมีนายกรัฐมนตรีอย่างนั้นแหละครับ หรือว่าซ่อนอำนาจกันตลอดเวลา และสุดท้ายคืออะไร ดังนั้นจึงต้องการให้ได้คนที่มีศักยภาพ เพราะว่าคนเก่ง ในบางวงการกับการบริหารประเทศเนี่ยมันคนละเรื่องกัน การถนัดในด้านธุรกิจแต่ละเรื่องกับการบริหารประเทศจึงต้องผ่านการพิสูจน์ต้องไม่ติดกับดักสิ่งที่พูดถึงแต่คนดี คนเก่งไม่โกง หรือเก่งแต่โกง ดีแต่โง่ และโง่แล้วโกง แล้วบ้านเมืองจะไปกันยังไงครับ ถ้าเกิดไอ้เศรษฐาเป็นคนเก่ง หากนำผลงานที่ผ่านการพิสูจน์แล้วเอามาเรียงให้เป็นที่ประจักษ์ในด้านการช่วยเหลือสังคมและเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ ซึ่งอาจจะมีนะครับ และคงจะทำอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่เคยได้ยิน ว่าได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะบ้าง เพราะว่าสิ่งสำคัญเมื่อจะมาเป็นผู้ปกครองประเทศได้ทำอะไรมาบ้าง ประชาชนก็จะได้ฝากอนาคตที่มีความหวังเอาไว้กับนายเศรษฐาได้นะครับ ผมต้องวิพากษ์วิจารณ์ครับ เพราะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยมันเกิดกรณีนี้ขึ้นมา แต่เราเป็นสังคมที่ประจบสอพลอไงครับ กองเชียร์ก็ต้องสรรเสริญเยินยอว่าเป็นคนเก่งเป็นมือเศรษฐกิจ เขาให้ไปสู้กับพลเอกประยุทธ์แต่กลับไปยกยอเอาเรื่องวัยวุฒิมาอ้างแบบเป็นคนแก่กว่าก็ต้องฟังมันคนละเรื่องของที่ปรึกษาประเทศนะครับ ส่วนสถานการณ์การเลือกตั้งเนี่ยตอนนี้สังคมก็รับรู้กันทั่วไปแล้วนะครับว่าพลเอกประวิตรจับมือกับเพื่อไทยแน่ๆแม้ว่าคนจากพลังประชารัฐจะออกมาปฏิเสธก็ตามนะครับแต่ความหวังเดียวของพลเอกประวิตรคือการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่รองนายกรัฐมนตรี เพื่อไทยจะแลนสไลด์หรือไม่ แต่ถ้าตั้งรัฐบาลได้ก็ต้องจับมือกับพลเอกประวิตรนะครับดังนั้น เพื่อไทยครับชัดเจนหน่อยครับ ช่วยชัดเจนในคำตอบได้ว่าไม่ว่าจะแลนสไลด์หรือไม่แลนสไลด์ก็ตามเนี่ยเพื่อไทยจะไม่มีการจับมือกับพลเอกประวิตรอย่างเด็ดขาดถ้าพูดอย่างนี้ทุกอย่างก็จบนะครับ อีกกรณีหนึ่ง มีการประเมินกันว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยถ้ารวมเสียงฝ่ายรัฐบาลเดิมตั้งรัฐบาลได้เหมือนการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ การให้พลเอกประวิตรและพลังประชารัฐมาเปิดตลาดตั้งรัฐบาลใหม่เพื่อรอเพื่อไทยจะเข้าร่วมเนี่ย จึงเป็นเกมสำรองที่กำหนดเอาไว้กับสถานการณ์ฝ่ายรัฐบาลเดิมเกิดได้เสียงไม่พอตั้งรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้สามปก็ยังกุมอำนาจเหมือนเดิมนะครับโดยมีพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปมคนต่างด้าวจตุพรบอกว่าจะออกมาไม่รุนแรงนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นขบวนการแล้วนำไปสู่ขั้นตอนการยุบพรรคโดยเพื่อไทยเนี่ยต้องคิดให้หนักนะครับ เมื่อประกาศตัวเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยแล้วแต่ประกาศจุดยืนไม่ชัดเอาแต่หลบเลี่ยงไปมากับการจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่เพราะฉะนั้น หากถูกยุบเนี่ย คงจะต้องรับรู้ปฏิกิริยาของประชาชนด้วยนะครับว่าไม่ได้ถูกชักจูงอย่างง่ายดายอีกต่อไปแล้วนะครับ